ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจัดรถครอบครัวขนาดย่อมๆ เอ็ม พี วี นะคะ มาให้กันอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า วี รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บก็รีบรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเนี่ย รุ่นนี้สเปคนี้มันมาแล้วนะ ออกรถกับพลอยค่ะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับ Sienta V นะคะ ก็เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ ที่มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้า ซ้ายและขวาเลยนะคะ ดีไซน์เขาสวยๆเลยทุกคนค่ะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้มาให้ ได้โลโก้ Toyota เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะคะ ตัดหมอกให้ครบชุดค่ะ รถเป็นสีขาวมุกนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้ออัลลอยแบบ two-tone เลยค่ะ ได้ชุดยางปีใหม่ด้วยนะ ยางเป็นขอบ เท่าไหร่นะ แอบดูก่อนนะ ยางขอบ สิบหก ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วย มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพลอยให้ดูว่าประตูเขาสไลด์แบบนี้ให้เลย สไลด์ซ้ายและขวาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันสำหรับด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ เขาออกแบบมาเป็นแบบดีไซน์ของตัวเองสวยๆเลยนะ ดูสิ รถแบบทรงกล่องดีไซน์สวยมาก ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ Sienta V ได้เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ อาจจะต้องมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ร่องรอยการใช้งานเดี๋ยวพลอยจัดการให้นะ รับประกันนะ ไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆมาแน่นอนนะคะ รถต้องเดิมๆสวยๆนะคะ เข้ามาก็เดิมๆแบบนี้นะคะ เดิมโรงงานแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศด้านในนะ นี่นะคะ ได้เบาะนะคะ เบาะหนังทั้ง เจ็ด ที่นั่ง นั่งสบายๆ พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆตรงนี้ค่ะ ช่องแอร์นะคะ มีให้ทั่วถึงแน่นอน เพดานสะอาดมาพร้อมกับจอตรงกลาง เพื่อนๆดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับภายในที่นั่งผู้โดยสารเป็นยังไง มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้ชุดเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีดำน้ำตาลทูโทนแบบนี้มาให้นะคะ แถวสามก็เป็นสีดำค่ะ ช่องแอร์นะคะ มีให้สี่ช่องปรับแรงลมกันได้เลย จอตรงกลางนะคะ ก็เป็นจอแบบสวยๆแบบนี้นะคะ คมชัดมากนะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Video Source นะคะ ใดๆได้หมดเลยนะคะ นี่ปรับเสียงกันตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ คันนี้ก็ได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้นี่พื้นที่ข้างในแบบคือโปร่งสบายมากๆ โอเคนะคะ มาดูกันรถปี สองพันสิบเจ็ด ได้พวงมาลัย Multi Function ได้ในส่วนของอ่าซ้ายและขวานะคะ สามารถปรับใช้งานได้เลยนะคะ โหมดต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนจะไป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นบลูทูธฟังเพลงดูหนังได้หมดเลยนะคะ คือดีมากนะคะ นี่จอตรงกลางก็เป็นจอโตโยต้านะคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ จะเป็นทัชสกรีนก็ได้ รถปี สิบเจ็ด นะคะ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ โลเท่านั้นค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะ ที่วางแก้วปุ่ม push start นะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวามีมาให้ด้วยค่ะ จอตรงกลางสวยๆนะคะ นี่ได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นจอทัชสกรีน มาดูกล้องหลังกันหน่อยค่ะ กล้องหลังก็คมชัดแบบนี้เลยนะคะ ช่องแอร์แบบกว้างๆนั่งสบายแบบนี้ค่ะ ปรับแอร์แรงลมกันได้เลยนะคะ แอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ กุญแจ Smart Keyless อยู่นี่แล้วจ้า นี่ค่ะ โซนเกียร์ทุกๆอย่างเนี่ยสวยมากๆนะคะ และนี่คือ Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง แปดพันหกร้อย เท่านั้นค่ะ ตามหาอยู่นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ อยากได้รถทำยังไง ปรึกษาพลอยได้ค่ะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะพลอยยินดีช่วยออกรถนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่างพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ